สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Rubik ตัวล่าสุดจาก Gan เลยนะครับ ก็คือ Gan สิบเอ็ด M Pro นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ และนี่ก็คือแพ็กเกจของ Gan สิบเอ็ด M Pro นะครับ ก็เป็น Rubik รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Gan เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมเองไม่ได้เป็นเซียน Rubik อะไรนะครับ เราก็เลยจะมารีวิวกันในรูปแบบของมือใหม่นะครับ ว่าถ้าสำหรับมือใหม่เนี่ยจะรู้สึกว้าวยังไงบ้างนะครับ ใน Rubik Gan สิบเอ็ด M Pro ที่มีราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ โอเค ตัวกล่องเนี่ยจะเห็นว่ามีการสะท้อนแสงนะครับ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะเจอก็คือกล่อง Rubik นะครับ มาในรูปแบบสีขาวแบบนี้ บอกเลยว่ากล่องตัวเนี้ยเท่มากๆ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูที่หลังครับ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นการ์ดนะครับ Gan สิบเอ็ด M Pro นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกล่องที่เราจะเห็นก็จะเป็นในส่วนของกล่องอุปกรณ์นะครับ อ่ะ ก็จะมีถุงใส่นะครับ มีอุปกรณ์ปรับแต่งมีอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีไขควงนะครับ ในกล่องที่เอาไว้สำหรับปรับแต่ง โอเค เดี๋ยวเราเก็บเข้าไปก่อน มาถึงตัวพระเอกของเรานะครับ กล่องนี้ดูข้างนอกเนี่ยอาจจะดูเป็นกล่องใส่ธรรมดา แต่ว่าที่ผมบอกว่ามันเท่มากๆ ว้าวมากๆ คือเวลาเปิดเนี่ย เราแค่บีบสองจุดตรงนี้ครับ มันก็จะเด้งเปิดออกมา อ่า เรียกว่าเป็นจุดที่เท่มากๆนะครับ บีบเปิดออกมาแล้วก็เป็นแกนได้เลยนะครับ ชึบ อ่า สวยงาม โอเคสำหรับ Gan สิบเอ็ด M Pro นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ย จะมีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะครับ จะมีที่ด้านในเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เป็นสีขาว แล้วก็เป็นตัวที่เป็นผิวซอฟต์นะครับ น่าจะนุ่มๆหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น ยู วี coating นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เคลือบสาร ยู วี นะครับ มันจะไม่สะท้อนแสง แล้วก็จะเป็นรอยได้ยากขึ้นนะครับโอเค เราจะไม่พูดถึงเรื่องความแตกต่างของแพ็กเกจใน Rubik ตัวก่อนนะครับ อย่าง เอ็กซ์ เอส นะครับ ที่เราเพิ่งรีวิวไป อย่างแรกเลยที่จับนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า Gan สิบเอ็ด M Pro เนี่ยมีความเบากว่านะครับ แล้วก็ตามสเปคเนี่ย สิบเอ็ด M Pro ก็จะเบากว่าตัว เอ็กซ์ เอส จริงๆนะครับ ส่วนจะเบาขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักให้ดูกันเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตาชั่ง ผม reset ใหม่สักครู่ โอเค เรามาเริ่มกันที่ Gan เอ็กซ์ เอส ก่อนนะครับ อ่า น้ำหนักจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด กรัม หกสิบหก หกสิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ อ่า หกสิบเจ็ด กรัมนะครับ โอเค ต่อมา Gan สิบเอ็ด M Pro ครับ บอกเลยว่าอันนี้เวลาจับเนี่ย รู้สึกถึงความแตกต่างของน้ำหนักเลยนะครับ ยังไงก็มั่นใจว่าเบากว่าแน่นอน อ่า หกสิบสี่ กรัมนะครับ ก็เบากว่ากันไปประมาณ สองถึงสาม กรัมนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาในส่วนของความลื่นไหลนะครับ ก็ปกติเนี่ยตัว เอ็กซ์ เอส ก็รู้สึกว่ามีความลื่นไหลได้พอสมควรแล้วก็เร็วเลย แต่ว่าพอมาจับ Gan สิบเอ็ด M Pro นะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันลื่นกว่า มันเร็วกว่านะครับ แล้วก็มัน smooth กว่าเวลาเลื่อนนะครับ ลงล็อกค่อนข้างแม่นยำกว่านะครับ อ่า กับตัว เอ็กซ์ เอส นะครับ เนาะ โอเค ในส่วนของการที่ลงล็อกมากกว่าเนี่ย คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัว Gan สิบเอ็ด M Pro เนี่ยครับ มีการใส่แม่เหล็กมากกว่าตัว เอ็กซ์ เอส นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีแม่เหล็กตามชิ้นขอบข้างนะครับ แล้วก็มีการใช้แม่เหล็กที่ตัวแกนตรงกลางข้างในด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นความรู้สึกมือใหม่คร่าวๆที่จับแล้วรู้สึกว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของผิวสัมผัสครับ ตัว สิบเอ็ด M Pro ผมมีความรู้สึกว่าผิวมันลื่นๆนะครับ มันจะไม่ได้หนืดเท่า เอ็กซ์ เอส ซึ่งพอผิวมันลื่นหรือว่าเสมอกันนะครับ เวลาเลื่อนเนี่ย มันก็เลยทำให้ทั้งลูกเนี่ยครับลื่นไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ ซึ่งถ้าใครอยากรู้รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมนะครับ อยากเห็นรีวิวแบบมือโปรเนี่ย ก็ผมขอเวลาศึกษาสักนิดนึง หรือว่าแนะนำว่าลองหาในช่อง YouTube นะครับ มีหลายๆช่องที่ออกมารีวิวกันแล้วนะครับ ในรายละเอียดมากขึ้นนะครับ เจาะลึกมากขึ้น แล้วก็มีการรีวิวทั้งส่วนต่างๆ ด้านนอกด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็นการแกะกล่องแสดงความคิดเห็นในรูปแบบของมือใหม่หัดเล่นรูบิกนะครับ ครับ จบไปแล้วสำหรับการรีวิวรูบิกตัวล่าสุดนะครับ Gan สิบเอ็ด M Pro นะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะว่าเรารีวิวในฐานะของมือใหม่นะครับ แต่ว่ารายละเอียดส่วนประกอบต่างๆ หรือว่าข้อมูลเจาะลึกเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ลองไปดูคนที่รีวิวอย่างละเอียด คนที่เป็น professional ด้านรูบิกนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมมองอีกหนึ่งความรู้สึกสำหรับมือใหม่ที่มาแกะรูบิกเล่นนะครับ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ